ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน วันนี้ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเชิญท่านมาเพื่ออะไร
เพราะฉะนั้นนะคะ อุปสรรค ใครก็ตามถ้าผ่านอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่มาก่อน คนคนนั้นจะ มุ่งไปสู่มีแรงผลักค่ะ มี
ถ้าวิทยากรจากจังหวัดน่านจะมาเรื่องขายผ้าเนี่ยท่านจะทำได้ไหมท่านทำไม่ได้ไม่เป็นไรรับฟังไว้ก่อน
แรงทะยานค่ะ มุ่งไปสู่เป้าหมาย ให้ประสบความสำเร็จให้ได้
แขวนเนี่ยสรรพคุณคืออะไร ให้มันกลิ่นหอมอร่อยอะไรยังไง ทำเป็นแพ็คถุงขายทำเป็นใส่กล่องขายขายออนไลน์ก็ได้ลูกสาวแต่ท่านเปิดความรู้นำวิธีการปฏิบัติเหล่านี้ไปให้กับครอบครัวท่าน มันก็จะ
หลังจากที่สหกรณ์ตำรวจน่านได้ช่วยปรับโครงสร้างหนี้สินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นสมาชิกและเข้าร่วมโครงการแล้วยังมีประเด็นที่ตามมาคือข้าราชการตำรวจมีเงินเหลือใช้จ่ายในครอบครัวเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินเงินเดือนส่วนใหญ่ก็จะต้องหมดไปกับ การชำระหนี้ผ่านสหกรณ์ในเรื่องนี้จึงมีการหารือกับคณะกรรมการสหกรณ์เพื่อหามาตรการในการช่วยเหลือเจ้าที่ตำรวจดังกล่าวทั้งนี้สอดคล้องกับนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าด้านการแก้ไขปัญหาหนี้สินโดยใช้แนวทางจัดหาอาชีพเสริมให้กับข้าราชการตำรวจและครอบครัวเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้การจัดอบรมครั้งนี้มุ่งสร้างวิธีคิดสร้างแรงบันดาลใจรวมถึงหาวิธีการที่จะสร้างรายได้จากโลกออนไลน์เพื่อให้มีรายได้นอกเหนือจากงานประจำและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับข้าราชการตำรวจและครอบครัวทั้งนี้เมื่อผู้อบรมนำไปปฏิบัติอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมจะเป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนทำให้หมดกังวลในเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของข้าราชการตำรวจทางตำรวจภูธรจังหวัดน่านและสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรน่านมีความยินดีที่จะเป็นผู้สนับสนุนและส่งเสริมให้กับเจ้าที่ตำรวจรวมทั้งครอบครัวก้าวต่อไปอย่างมั่นคงครับ
ที่ผมผมมาวันนี้ผมได้มีโอกาสที่มาสัมผัสเกี่ยวกับการค้าขายบนโลกออนไลน์ ซึ่งผมก็จะต่อยอดเนื้อของผมที่ว่าปกติเป็นเนื้อสด แล้วทีนี้ผมจะแปรรูปเนื้อผมเนี่ยเป็นเนื้อทุบเพื่อจะขายในโลกออนไลน์ สามารถที่จะส่งไปตลาดที่ไกลๆได้สบายเลยต่างประเทศอะไรก็ได้อย่างนี้นะครับ
ผมว่าได้ผลดีมากกว่าครับ ได้ได้ฟังวิทยากรเปิ่นอู้เปิ่นให้ความรู้เนาะตั้งแต่ตอนเจ้ามาคุณอ้อของร้านผ้าน่าน ผ้าน่านบุรี ผ้าน่านบุรีน่ะเพิ่นเป็นอู้เรื่องการ ขายของการไล่สดน่ะ นี่นี่คือดีที่สุด ที่ที่พอมันนี่การไล่สดขายของบางทีมันบังเอิญ ของเข้ามาซื้ออ่ะ มันได้มันได้ดีเป็นไอ้จุดประกายความคิดได้ว่าการไล่สดเนี่ยเราต้องไปฮัดไล่สด
ครับช่วงนี้ก็ให้ภรรยา นะครับ ขายของออนไลน์รับ เป็นตัวกลางรับผลไม้ส่งผลไม้ขายผลไม้ พร้อมกับ ดิไอคอน ที่ทางสหกรณ์เขาแนะนำการขายของออนไลน์นะครับ วันนี้ที่ได้มาอบรมนะครับ วันนี้ก็ได้ความรู้มากครับ การสร้างเพจการขายของออนไลน์ มีประสบการณ์ที่เรามาแนะนำแลกเปลี่ยนกัน ก็ได้ความรู้จะสามารถจะเอาไปปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเพื่อใช้ในการขายของ ออนไลน์ หรือว่าการคิดหา อาชีพเสริมต่อไปครับ
จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร